สวัสดีค่ะ 大家好 วันนี้ China by Ann นะคะ จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ ในข่าวตอนนี้ที่ประเทศไทย เป็นข่าวโด่งดังหลายวันแล้ว ก็คือคนไทยโดนคนจีนหลอกมาแต่งงานนะคะ ไม่ว่าจะโดนหลอกด้วยวิธีใดก็แล้วแต่นะคะ ก็แต่เราสึกคิดว่า ทุกคนนะคะก็มีสิทธิ์ที่จะใฝ่ฝันว่าชีวิตตัวเองจะต้องแบบดีขึ้นเนาะ แล้วก็มันก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนนะคะ แล้วก็ชีวิตครอบครัวเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญ สำคัญมากอย่างหนึ่งในชีวิตคนเรานะคะ เอ่อ แต่ว่าการที่เราจะหาครอบครัวที่แบบมีความสุขนะคะ แล้วก็ดีกว่าปัจจุบันเนี่ย การที่เราจะใฝ่ไขว่คว้าหามันเนาะ เราก็จะต้องมีสติด้วยนะคะ ใช่ไหมเพื่อนๆ ไม่ว่าจะแต่งงานกับคนชาติใดก็แล้วแต่เนาะ คนไทย คนจีน หรือว่าฝรั่งก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าวันนี้แอนเหล่าซือก็เลยอยากจะมาบอกเคล็ดลับเพื่อนๆนะคะ ในการที่ว่าถ้าเรารู้จักหนุ่มจีนแล้วเราไม่อยากโดนหลอกเนอะ ไม่อยากแบบ เอ๊ะ คนนี้เป็นมีฐานะดีไหม หรือว่าครอบครัวเป็นยังไงอะไรเงี้ย เราก็ต้องดูให้ดีๆนะคะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่มีเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่สามารถดูได้นิดๆนะคะ ก็คือดูจากบัตรประชาชนนั่นเอง เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าต้องดูยังไง ติดตามชมค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ เราสามารถดูได้จากบัตรประชาชนนะคะ บัตรประชาชนจีนเนี่ยข้างหน้าจะเป็นแบบนี้ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ข้างหน้าก็จะมีชื่อเนาะ ข้างหลังก็จะเป็น ข้างหน้านะคะมีชื่อ เพศ ชนชาติไหนนะ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็ที่อยู่นะคะ สองตัวแรกก็จะเป็นเมืองนะคะ เนี่ยตัวแรกเลยจะเป็นเมือง แล้วก็ข้างล่างสุดเป็นเลขบัตรประชาชนของเขานะคะ ก็มีทั้งหมด สิบแปด ตัวเลขค่ะ สิบแปด หลัก ซึ่งง่ายๆเลย หก หลักแรกเนี่ย จะทำให้เรารู้ว่าเขาเป็นคนมณฑลไหน เขตไหนนะคะ แล้วก็ แปด หลักต่อมาเป็นวันเดือนปีเกิดเขานะคะ ก็คือเรียงจากปีเดือนแล้วก็วันนะคะ แล้วก็ สี่ ตัวสุดท้ายนะคะ สี่ ตัวสุดท้ายนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ มีใครรู้บ้าง ก็เอาคร่าวๆเท่านี้นะคะ คืออย่างน้อยเราก็จะรู้ว่า หก ตัวแรกเนี่ย เขาเป็นคนที่ไหนเนาะ พื้นเพกำเนิดบ้านเขาเป็นคนที่ไหน อย่างน้อยเราก็สามารถรู้ได้นะคะ อ่า แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของบัตรประชาชนที่อำเภอเขาขึ้นอยู่กับที่ไหนนะคะ แล้วก็วันหมดอายุนะคะ ตรงนี้ เราจะดูได้ยังไงอ่ะ เดี๋ยว แอนเหล่าซือค้นมาเมื่อเช้านี้ จะมีบอกนะคะว่าบัตรประชาชนเลขไหน อยู่เขตไหนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราซื้อให้ดูคร่าวๆก็ได้ เดี๋ยวบอกคร่าวๆ ปกติ อืม อ่ะ เดี๋ยวพูดให้ฟังก่อน พื้นที่ประเทศจีนจะแบ่งเป็นทั้งหมด อ่า เจ็ดโซนนะคะ โซนไหนบ้าง หัวเป่ย โซนหัวเป่ยก็จะเป็นโซนที่แบบ ทางด้านทิศเหนือนะคะ เมืองหลวงของประเทศจีนก็คือปักกิ่งนั่นเอง ปักกิ่งเนี่ยก็จะขึ้นต้นด้วยเลขหนึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็สี่ตัวสุดท้ายนี้ก็จะเป็นทางเขตเนาะ อยู่เขตไหนในปักกิ่ง เทียนจินนะคะ เทียนจินก็ขึ้นด้วยหนึ่งสอง เหอเป่ยขึ้นต้นด้วยหนึ่งสามค่ะ ชันซีหนึ่งสี่ แล้วก็เน่ยเหมิงกูก็คือมองโกเลียในนะคะ ขึ้นต้นด้วยหนึ่งห้านะคะเพื่อนๆ หลักๆแล้วอ่ะวิธีดูก็คือบัตรประชาชนของคนจีนอ่ะ ถ้าเขาอยู่เมืองหลวง เช่นปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ กวางโจวเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าคัดกรองได้ในระดับหนึ่งนะว่าเออเขาเป็นคนเมืองใหญ่ แต่เมืองอื่นๆก็ใช่ว่าจะไม่ดีไปทุกคนนะคะ อันนี้คือแค่ให้แบบคัดกรองผ่านบัตรประชาชนก่อน อย่างเซี่ยงไฮ้นะคะ หรือว่าช่างไห่เนี่ย ขึ้นต้นด้วยเนี่ยค่ะ สามหนึ่ง ขึ้นต้นด้วยเลขสามหนึ่งนะคะ แล้วก็เมืองใหญ่ๆอีกกวางตงก็คือมณฑลกวางตงนะคะ กวางโจวก็จะอยู่ในมณฑลนี้นะคะ ขึ้นต้นด้วยสี่สี่นั่นเอง ขึ้นต้นด้วยเลขสี่สี่ค่ะ แล้วก็อีกที่ไหนอีกอ่ะ อ่ะ เมื่อกี้บอกไป บอกไปทีละหนึ่งดีกว่า อ่ะ หัวเป่ยก็คือทางทิศเหนือนะคะ ตงเป่ยก็คือตะวันออกเฉียงเหนืออีสานของเขานั่นเองนะคะ อีสานก็จะอากาศหนาวๆ หัวตงก็คือทางตะวันออกนะคะ ของจีนก็คือเซี่ยงไฮ้นะคะ ที่เมื่อกี้บอกไปคือเลขสามหนึ่งนะคะ เอาเมืองหลักๆแล้วกันเนาะ แล้วก็หัวจงก็คือทางตอนกลางของจีนนะคะ เช่นมณฑลเหอหนานนะ เหอหนานขึ้นต้นด้วยสี่หนึ่ง หูเป่ยอย่างเงี้ยนะคะ หูเป่ยก็มีเมืองอู่ฮั่นนะคะ ขึ้นต้นด้วยสี่สอง แล้วก็ขวาหนานก็คือทางทิศใต้ของจีนนะคะ ก็คือกวางตง กวางตงมณฑลกวางตุ้งนั่นเอง ขึ้นต้นด้วยสี่สี่นะคะ แล้วก็อะไรอะ กวางซีนะคะ ขึ้นต้นด้วยสี่ห้านะคะ กวางซีนี่ก็คือจะมีคนจีนที่เขาเรียนภาษาไทยเยอะมากนะคะ แล้วก็ซีหนานก็คือทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจีนนะคะ เช่น ซื่อชวนหรือเสฉวนที่มีแพนด้านะคะ อันนี้ขึ้นต้นด้วยห้าหนึ่ง เป็นต้นนะ แล้วก็นครฉงชิ่งอย่างเงี้ย ฉงชิ่ง ขึ้นต้นด้วย ห้าศูนย์ นะคะ ห้าศูนย์ อ่ะ จะบอกว่าให้ดูเลขพวกนี้ทำไม เพราะว่าอย่างน้อยอ่ะ เรา เราสามารถคัดกรองผ่านเลขบัตรประชาชนได้ เพื่อที่ว่าระดับหนึ่งนะคะว่า เอ๊ะ คนนี้เป็นคนพื้นเพอยู่ที่ไหน คนจีนนะคะ ในแต่ละมณฑลแต่ละสถานที่อ่ะ คือประเทศจีนมันกว้างใหญ่มากอะ แต่ละพื้นที่แต่ละภูมิภาคอ่ะ คนก็จะมีนิสัยแตกต่างกันนะคะเพื่อนๆ เช่น นิสัยรักความสะอาด การพูดจาในระดับโทนเสียงที่สูง หรือว่าโทนเสียงกลางๆหรือต่ำนะคะ แต่ละภาคนี่แตกต่างกันมาก รวมถึงการใช้ชีวิตการรับประทานอาหารนะคะ ภาคเหนือชอบทานอาหารเค็ม ภาคใต้ชอบทานอาหารยังไงอย่างเงี้ย ภาคกลางชอบทานอาหารแบบต้มๆ หมักๆซอสอะไรพวกนี้นะคะ มันก็จะแตกต่างกันมากค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องศึกษาให้ดีก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปแบบเริ่มมีอะไรอะ เขาเรียก เริ่ม เริ่มจีบกันหรือว่าเริ่มคุยกัน เพราะว่านิสัยคนเราของเราเองแต่ละคนก็ยังชอบไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ อืม ก็คืออยากจะให้เพื่อนๆนะคะ มีสติ มีสติก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปตกหลุมรักหรือว่าตัดสินใจที่จะไปแต่งงานกับคนจีนเพื่อว่าอยากที่จะมีชีวิตที่ดีนะคะ เราต้องรู้จักเรียนรู้แยกแยะนะคะว่าอะไรจริง หรือว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่ปลอมหรือไม่จริงนะคะ เพื่อว่าเราจะได้หลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่เราจะไปโดนหลอกแต่งงานนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ ถ้ายังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ช่อง China by Ann อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปเจียน